<laughs> แง่แง่ ทำอะไรน้องอะลูก โอ้โหย เราเห็นเขาทำอะไรกันตึงตังตึงตังตึงตังอยู่ฝั่งนู้นอะ ตึงตังตึงตังตึงตังอะไรกันอยู่ฝั่งนู้นอะ เฮ้ย เราต้องไปสัมภาษณ์ดูแล้ว เฮ้ย เขาไปขโมยเตียงใครมา ป๋าหำไอ้เพิ่ม พ่อเองไปขโมยเตียงใครมา เมื่อเช้าบอกว่า ไอ้ตรงนี้มีคนอยู่ไหม เขาจะมาขอเตียงคุณตามานะครับ เพราะว่า
ห้องอยู่ใสยังจะตำหนึ่ง
เดี๋ยววัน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 นี้ก่อนวันนี้ก่อน
โอ้โหสูตรไหนวะนี่ ปีบจอยแท้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว เอานะครับ
เอาเล็กผมแน่
นะครับ
เอาเล็กผมเป็น
หัว เขาทำอะไรของเขา
เขาจะมานอนอยู่ที่นี่ครับเขาว่าเขานอนอยู่บนนั้นเขาไม่เห็นช้างเขาสักทีครับผม
โอ้
เขาต้องมานอนอยู่นี่เขาค่อยจะเห็นช้างเขาครับผม
โอ้ ไม่ใช่หรอกมั้งเขามีเมียมีลูกเออเขามีเมียด้วยไง นอนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไอ้หัวมันได้ยินเขาคุยกับเมียเขา ร้ายร้ายเราร้ายเรา โอ้
โค้งเล็กมันสั้น
บอกเหล็กมันสั่นมันไม่เหมือนไม้เลยน้ำระวังด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเล็กเล็ก
อืม
อ้วนจัดการลูก
เออ
นี่อ้วนฟาร์มเพราะว่านี่จะเทียง เรื่องหัว
มันจะหล่มลงไปดิ
หัวมาเจอเมียมานอนนี่
มันเอา
โอ้ยผมจะเอาเมียมานอนด้วย
บอกไปถึงที่
เออ
มันหนีก่อน
หัวไปไหนหัวไปเลย
โอ้โหโอ้ซุปเปอร์สตาร์คอยไป ซุปเปอร์สตาร์ไป
ซุปน้องใหม่ตัวนี้
ซุปน้องใหม่กันว่าดูว่าโอ้โหดูตัวหัวด้วย ตัวหัวใหญ่ใหญ่
ยกมาเลยยกได้แล้ว ยกมาเลย
หนึ่งสองไหลเลย
แล้วมันไหลไปหน่อยเด้อ
หนึ่งสอง
นั่นตัว นั่นตัวเกือบตัว เกือบตัว
ตั้งเออตั้งเลยตั้งเลย
เอานอนลายนี้ก็ได้มั้ง เอ
ขามหักคุณไหม
ไล่นี่ก็เขาหอยที่อยู่ตรงแล้ว
เออ แล้วนี่ก็เข้าหอเลย
เอาตั้ง
เขา
เอาตั้งขึ้นยกขึ้น
ชึบชึบ โอ้โห
ถอยจะหน่อยอ้วนดึงถอยเลยอ้วนมึง
เปียเปียพอก็ใช้แต่ไอ้ปีบนะครับ
ดึงถอย
เห็นไอ้ปีบตัวใหญ่แรงเยอะเขาว่างี้ แล้วก็น้องควานหัวครับ
แห้งจับแห้งลูกไฟตกล่างยกขึ้นได้เนาะ ยอดนะ
ดันไปเรื่อยครับ
เอานั่งถอยสวย
เอายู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 
ผมก็กำลังเตรียมตัว จะไปฉีด วัคซีนนะครับแม่แม่ แอนตราเซเนกา เพิ่มทำอะไรลูก แย่งของแม่กินนะ กินเป็นหรือเปล่าไม่แย่งเขาเน่ะ แม่กินอะไรมา แม่กินอะไรมา เออ อาชี อาชี อาชีถูซ้ายถูขวา
มันซึมเลยเนาะ
ฮะ
ซึมซึมว่ะ
ตัวไหน
เรา
อืมธรรมดาไม่เนาะ เป็นสี่ละ
เอ๊ะ
แต่ขี่ปกติวะ
ปกติ
ปกติเบรกล็อก
เจ็บท้อง
ฮะ
มัน อันนี้มันแค่ท้องป่ะวะ
เอ๊ะ
แพ้ท้องอย่างเงี้ย
เอา
อู้คนหัว
เนี่ยกับ
คนหัวคน
บางหุ่นเนี่ยอู้ หุ่นไง
เลี่ยมมิลีพอแล้วเลี่ยมเนาะ มามาบัวบานเนี่ยเลี่ยมมิลีว่ะโอ้
อีวะ
เลี่ยมมิลีว่ะดิ
ครับ
เออ
ยกยกยก
โอ้ ระดับเตียงหกขาแล้วคงจะไม่สั่นหรอกเลย
ไงเลยวะ
นี่
เอาแบบแผ่นถ้าเป็นแผ่นดินไหว คงวัดได้ตั้งหลายลิตร
ตอนนี้เอาแค่ไม่ออก
บนสารเดอร์นะครับบอกไปก่อน
บอกเขาเนี่ยเอ็ดดู
โอ้
สร้างเลย
สร้างไหน
นี่
เอาสร้างนี่เด้พะนะ
คนจะยกใส่เครื่องนี้
ฮะ
คนจะเอาเครื่องเลยเด้
เอา
คนมันจะเอาตำๆเลยคน
เอาเชือกไหน
นี่เครื่องนี้เนาะ
โอ้ไป
ใส่กันดึง
เออ
บอกเราเอาสีมากั้น
อ่ะพี่บ้าเฮียคุณเดินไปไหน
เอามือกับเรือเฟื่อแล้วมันเลย
กลาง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 คือ
รถไฟตกล่างอยู่ปากช่องยังยกขึ้นได้เว้ย บนเด็ดทองมันก็พอกินแล้ว
ชิมเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะเออ นี่ก็ไม่ห้อง
เอาขายาว
พอพอเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เขาจะทำห้องน้าหำนะครับ
ยกอีกวะ
พอ
ก็คือ
คิดได้ปะ
พอพอ
ว่า
คิดได้ปะ
บ่สิยกขึ้นเครื่องอยู่
ลงทำไม
เออครับเพียง
ยกขึ้นเทิงอีก
โว้
นี่ยกขึ้นตัวนี้นี่
พอแล้ว
เอาไม้พาดตัวนี้นะ
โอ้สูตรใดเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวสิ
คนเดียวใหม่เต็ม
จะคือมาให้พ่อเจ้ามาเบิ้ง
บอกใหญ่แล้วมากครับ
เอาหนึ่งยังถือเศษแล้ว
ตามตาม
เออ
เอาตามที่เขาตาม
เอาหนึ่งยังถือเศษแล้วเอาหนึ่ง
เอา
เอาคาที่เขาแล้ว
นะครับผมถามหน่อยแล้วคุณไปขอมาไงได้นี่คุณใช้เส้นบ่
บอกเขาว่าไปทำดีๆอย่าไปเปียกน้ำเปียกอะไร
เออเปียกไว้ที่นี่
ไม่เปียกแล้วผมทำดี
เออทำดี
เพราะว่า
เดี๋ยวเขามาดูงานแน่ผมดูแล้ว
อย่ามาดูเลย
เขามาทำให้แน่
อย่ามาดูเลย
อย่ามาดูเลยใช่ไหม
ไม่แม่เขาว่าทำไงก็ทำไปเถอะ
น้ำ เล็กนี่ใส่นี่เครื่องนี่พอดีเนาะ
โอ้เล็กน้อยพูดพูดเล็กญี่ปุ่นเต็ม
ตามที่นี่อยู่เครื่องฮะ
เล็กญี่ปุ่นเต็ม
พูดเล็กไงอยู่นี่อยู่
เอ็ดสอดเลย
ใส่สามอันสาม กลางอันหนึ่งอยู่คนอันหนึ่ง
คือเป็นห่วงช้างไงนอนอยู่ข้างบนไม่ได้ดูช้างนะครับ ก็เลยจะมาดูช้าง อืม อืมเฮ้ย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 มา ทำป่าคือเด้เย่ ทำป่าคือเด้แล้วก็วิ่งนะแล้วก็วิ่งไปหาเขาทีนะ หนึ่งสอง อืมอะไร ตึมนี่ อาเตะมาก่อน เสือน้ำเงินน้ำเงินโอ้อันนั้นละม้าลายใช่ไหม อืออือ อืออืออือ อืมอาทิตย์อืมอาทิตย์ เออ คุณตาพูดว่าอะไรนะ
ต้องทำแบบนี้
โอ้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาผลไม้เดี๋ยวก็ห่วงไม่ต้องห่วงเห็นคุณแล้ว ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ย อืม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  โอเคเลยครับผม ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ